เอาวะใครจะเป็นราชา Uno นะครับแย่กูนั่งข้างไอ้แบ็กอีกแล้วเดี๋ยวแม่งก็หลุดอีก
พี่วินมีสีแดงใบเดียวเองเหรอ
มีเยอะแยะแต่อะไรอ่ะ
สีเหลืองสามใบ
ควยเฮีย โคตรเฮียเลยเฮียจัด
เหี้ย
เฮียจัด
ไม่เป็นไรพี่
นี่ไงนี่ไง นี่
เอามาเอามาเอามามา
บวกไป
โอ้
อะไรวะ
พี่ขอบคุณ
อะไรอ่ะ
ไอ้ขอบคุณจริงๆ
มันได้บวก4 2ใบหรือไงวะ
ใช่แม่งดวงดีเฉยเลย
โอเค ไป
โอ้ ให้ผมได้เล่นบ้างเถอะ
<laughs>
อันนี้ข้อหาอะไรเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะ
เอาก็กะให้ไปส่งแฟนไง
ส่งแล้ว
อ้าววิน
ไม่อีกคนน่ะอีกคนน่ะ
พี่ไอ้รับกรรมนะพี่
คนแรกไปแล้วคนที่สองต่อ
<laughs> คนที่สอง
ปุ๊บเอ้ย
โอ้
มีอยู่
เดี๋ยวว่ะ
เอ้ยรับกรรมไปพี่
อดเล่น
เอ้าเฮ้ยไม่มีสีน้ำเงินพี่ตังไม่มีสีน้ำเงิน
ใช่หรือเปล่า
ก็จั่วเมื่อกี้พี่มีเห็นเหรอ
ไม่ใช่มันจั่วเมื่อกี้ ก็ใช่ไงมันจั่วเมื่อกี้
ใช่หรือเปล่า
ไฟจะหมดว่ะไฟจะหมดว่ะเราต้องเล่นไฟว่ะ
พี่ไอไม่มีสีส้มชัวร์พี่ไอไม่มีสีส้ม
กูไม่มีสีส้มอ่ะ กูไม่มี
<laughs> ผมไม่มีสีขาวอ่ะ
เอ้ยสีเหลืองมันก็ไม่มี
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง
สีเหลืองก็ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาไม่มีเหรอวะ
เอ้ ยตื่นเต้นอะไรวะ
ใช่หรือ
<laughs> จะจำรายละเอียดไงจะจำไว้ก่อน
ใช่หรือเปล่าแล้วแม่งจะล้มแชมป์ไง
กูอยากจั่วกูอยากจั่วเฉย
เออ ไปเสียไอ้ต่อพี่
เขาจะแบบเขาจะไม่พี่วันได้อีกสมัยหนึ่งประมาณนั้นนะพี่
ว้าว วินก็
อ้าวไม่มีสีแดงอ้าวไม่
วิน มี
อ้าวอ้าวอ้าว
อยู่แล้ว เมื่อกี้เอาจั่วสีเหลืองไงเตรียมไว้ไงเตรียมสำรับ
อ๋อเฮ้ยพี่ไอ้ทำไมเงียบเนี่ย
ไพ่
สวยละ
เอาไม่มีสีแดงอ้าว
สวยละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้สัส
หรือว่ารอบนี้พี่ตังจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่านะครับ
บวกโดนบวกนี่นู่นจะโดนบวก
แบ็ค
สุดยอดผมรู้ไงพี่มีสีเหลืองสามใบใช่ปะล่ะผมรู้
เอาว่า เอาแล้วว่าแล้วว่า
เอาไป
เออ
ของจริงว่าจั่วเลยจั่วเลยจั่วเลยเอ้าไม่จั่ว
อ้าว
ไฟน้อยไฟน้อยไม่ชอบ
อุ้ย
อ้าววิน
พอดีพอดีเลยพอดีเลย
พอดีอะไรไปตัง
พอดี
พี่ตังไม่มีสีนั้นนี่หว่าลืม
พี่ตังเขามีสีแดงไหมเหรอ
งั้นเอาไปอีกใบหลอกเล่นร้องไห้อะพี่ตังอะ
อย่าเลย
ไป
เฮ้ย
เอาว่ะเขามีสีเขียวว่ะ
ได้พี่เดี๋ยวผมจัดการให้
เออมีโยมีโยมีโย
เกมไวแน่เลยว่ะ
คนอย่างพี่ตังอ่ะ
ทำอะไรสักอย่างที่
คนอย่างพี่ตังอ่ะต้องเจอ
ใช่เหรอซีนี้เดอะแบ็ค
สีนี้เขาไม่มีแต่พี่รับกรรมไปก่อนนะ
เจออะไรอ่ะเจออะไรกูอ่ะเจอไอ้สัตว์
<laughs> ไม่เขาไม่มีสีนี้
เกี่ยวอะไรกับกูเกี่ยวอะไรกับพี่ตังอ่ะ
นี่ไงเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
นั่นไงไม่มีไม่มี นั่นไง
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ย3 ใบเองวะเออสวย
เป็นไง
แต่ว่า จำเป็นวะเอกมีใช่ไหม
<laughs>
มีใช่ไหม
จำเป็นนี่จำเป็น
จะอูโน่อยู่แล้ว
ไม่จำเป็นวะ
นี่ไปอีกหนึ่ง
จำเป็นใช่ไหมอันนี้จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยอ่ะอันเนี้ยไม่ได้จำเป็นอะไรแค่อยากใส่ไป
เฮ้ยพี่ไอ้ใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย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 เอ้าทำไม2ใบ
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอพี่
โอเค
เฮ้ย
เอาว่ะ
เป็น
มันจำเป็นเหรอพี่
จะเป็นอีกแล้ว
มันไม่จำเป็นแล้วนะ
นี่ไม่ได้สังเกตเลยไอ้ไม่มีสีอะไรวะ
แย่แล้ววะเขาเหลือสีอะไรวะเชี่ยเดาไม่ออกเลยว่ะ
เออ
สีนี้อ่ะ
เฮียดิ
ไปจ้า
โอ้ เรียบร้อย
ไปจ้า
เรียบร้อย
รอบที่3เกมที่3ครับ
อ่ะ
เปิดมาด้วยสีฟ้า
ขอบคุณครับพี่จัวดิแม่งไม่มี หลอกเล่น
และจะวันนี้
จั่วแน่นอน <chuckles> จั่วแน่นอน
ปั๊บ
<chuckles> โอ้ยมี
อ๋อ โอเค
นี่ไง ไม่มีหรอครับ
พี่ไอ้ว่าไงโอ้
อ่ะ
บาว่ะสีแดง
ยมาว่ะสีแดงมาว่ะ
แสดงว่าเขาไม่มีสีเหลือง
สีแดงไปด้วยปะ
เขาไม่มีสีเหลืองเราก็
พี่ก็ไม่มีแล้วป่ะพี่ไม่มีสีแดงอ๋อโอเค <laughs> พูดอย่างนั้นแหละ
ลงสีแดงไป เราทำอะไรไม่ได้
สีแดงไป
เฮ้ย
โอ้ยพี่ผมไม่อยากตอบพี่ไอ้แล้วอะ
เฮ้ย
<laughs> แต่ตอนเมื่อกี้ละไม่ได้เล่นเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาไม่มีสีเหลืองนี่พี่ใช่ปะ
ไม่รู้ว่ะเฮ้ยมีว่ะ
เฮ้ยเขามีพี่เขามี
เอาไป
มึงเป็นอะไรกับแชมป์เหมือนกันนะวะ
เออ
ตั้งแต่พี่ตังรอบก่อนแล้ว
เศร้าอะ
อ่ะให้เล่นให้เล่น
โอ้ย
ไม่ได้เล่น
โอ้
พี่ไอมีวะเขาจะหมดแล้ววะมีเฉยวะ
โอ้ยแล้วสามใบหมดแล้วอ่ะ
ไอ
เฮ้ยเกมไวแน่เลยว่ะ
มันหมดแล้วสีเหลืองมันหมดแล้ว
ชัวร์ชัวร์
เออสีเหลืองมันหมดแล้ว
หมดละ
ไปเฮ้ยเอาว่าผมเหลือเท่าพี่ไอเลยนะครับตอนนี้เหลือ2ใบเท่ากันเลย
โอ้ดิชิต
เย้
นี่ไงเหลือเหรอ
อะไรเท่ากันนะพี่เมื่อกี้อะไรเท่ากันนะ
โอ้ยพี่หมีมึงเอามาอย่างนี้ก็เข้าล็อกดิ
โอเคพี่ผมเชื่อใจพี่
ใช่เนี่ยพี่มีครบแล้วเนี่ยหลังจากที่ไม่มีอ่ะ
เออใช่ปะล่ะเออ
หลังจากที่ไม่มีอ่ะ
เอาก็ไม่เป็นสีแดงพี่
อ่ะมันไม่มีสีแดงกับสีเหลืองอ่ะสองสีอ่ะ
ทำไมแบบเจ้ากรรมนายเวรมันต้องมาตอนนี้เลยวะเฮีย
เอา อีกแล้วเหรอพี่ใจเย็นๆไว้ก่อนนะ
มันจำเป็น
มันจำเป็น
จำเป็น
จำเป็นอีกแล้วเหรอ
สีแดงเหรอสีแดงบวก 2โอเค
เหิน พี่ตังไหนพี่ตังดูดิ
ชิวชิวชิว
เฮ้ย
ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้ว
เขาไม่มีสีแดงไหมพี่ตังไม่มีสีแดง
ใช่กูก็ไม่มี
<chuckles>
ไปเผื่อมี
โอ้ย ไม่มีว่ะ
ไอ้เหี้ยตายแล้วมึงไอ้วิน
แย่แย่เอ้ยเพราะว่า
เฮ้ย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 แปดแดงมีไหม
เฮ้ยมีแปดเหลืองว่ะ
ผมมีแปดสีแดง อุ้ยผมพบ
อ่ะให้เดาว่าไพ่ใบเนี้ยเขาสีอะไรเดี๋ยวจะเลือกให้
สีแดง
มีใบหนึ่งอ่ะ
สีแดงเฮ้ยไม่
ให้เดา อ่ะพี่ไอว่าคิดว่าสีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่าสีเหลือง
กูไม่จับสังเกตเลย
ผมว่าสีข้าวสี
สีแดง
อ่ะเหลือง
เหลืองสี
วะพี่ก็
เหลืองอ่ะ
แดงไม่มีสีแดงไม่มี
อ่ะ
กูว่าเหลืองเออแดงแดงเหรอ
แดงใช่ป่ะ แดงไม่มีแดง
อ้าว
แดงเลยอ่ะแดงเลยอ่ะ
เออแม่งแดงเขาไม่มีอ่ะพี่
แดงปัดเลยอ่ะ
แดง
อุ้ยอันนี้มันไม่ใช่สีส้มหรอกผมนึกว่าเขามีสีส้มเขามีสีแดงไงใช่ปะ
โอ้โห
แดงปัดเลยน้อง
แรงปัดเลยอ่ะแบบนั่งเงียบอ่ะนั่งเงียบอ่ะ
พี่ตังนั่งยิ้มอ่ะนั่งยิ้มอะไรคนเดียวอ่ะเฮ้ยเรายังไม่ชนะเลยเว้ย พี่ พี่วิน
มาอีกตาหนึ่ง
เหี้ย
อะไรไม่
แดงก่ำ
อ่ะไปเขาแบบอยากยืดอ่ะยืดสักชั่วโมงนึงไงเกมเนี้ยเกมยื้ออ่ะอยากเล่นเกมยื้ออ่ะ
โอเค
เกมยื้ออ่ะ
เย้
โอ้ย
โอ
เฮ้ย้
ไม่มีหรือเปล่าเอ้
ไม่มีสีเขียว
มีอยู่มีอยู่
ยเอาว่ะ
ไม่มีสี
มีอยู่
เอ้ย
เขียว
มีหรือเปล่าไม่มีไม่มีก็บอกไม่มี
มีอยู่
<laughs> นายมีสีเขียวเหรอนาย
มีแค่ตัวเลขหรือเปล่า
อืม นายไม่มีสีเขียวเหรอนาย
<laughs> ก็บูลลี่
เหี้ย แต่กูได้อยู่อ่ะกูว่ากูได้อ่ะกูได้โอเคอยู่อ่ะ
อ่ะได้ก็เอา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ต้องเล่น
ไอ้เหี้ยสี่ใบนี่กูมีทุกสีอ่ะถ้าจริงอ่ะสี่ใบนี่กูมีทุกสีอ่ะ ไอ้เหี้ยใช่เหรอ
พี่เชื่อไหมว่าทุกใบของผมสีแดงหมดเลยตั้งแต่ต้น
อ้าว
ใช่เหรอ
นายเล่นเราแล้วอ่ะโอ้นายเล่นเราแล้ว
เออ
โอ
อ่ะ
เอาไปก่อนแชมป์เก่า
้ โหเหี้ยทำ เอ้า
เอ้า
เอาน้อง
เด้ง
น้อ
เข้ามือ
ง น้องเอาโอเคเต็ก
เอาแล้วกูไปเลือกสีทำเหี้ย
<laughs> ขอบคุณครับโอ้ยอาริกาโตอาริกาโต
กูกดผิดกูจะไปเลือกสีเขียว
อาริกาโต โอ้ยพี่โอ้พี่อยากให้ผมชนะพี่ก็ไม่บอกผม
อ้าวมาว่ะ
เอ้ย
เลือกให้ถูกน้องเลือกให้ถูกเออนั่นแหละ
นี่กูสีแดงต่อแล้วกัน <laughs> สีแดงมันจะเยอะขนาดนี้นะ
เฮ้ยมึงเหลือ3ใบนะแบ็ค
เออพี่เหลือ2ใบไม่ต้องพูด
เปลี่ยนสี
อูโน่แล้วอูโน่แล้วนะอูโน่ละ
มึงยังมีอีกอ่ะสีเหลือง
เฮ้ยอย่าบอกชนะทุกคนจะเป็นผมคาใจนะ
โอ้โน
ยา ไม่หรอกไม่หรอกพูดอย่างงี้ไม่อย่างงี้ก็ไม่
โอ้โน
เฮ้ยขออีกเกมนึงได้ไหมอ่ะ
เที่ยวผมบอกแล้วผมมีทุกสี
พี่ ผมยังไม่ชนะขออีกเกมนึงได้ไหมอ่ะ
สี่ใบผมอ่ะ ได้
อายุหายแม่งโอ้โหสีแดงแม่งครึ่งแมปอะเมื่อกี้เลยครึ่งแมปด้วย
น้องได้น้อง
90% อะ
ขอแบบเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะทุกสีอ่ะเยี่ยชอบสัตว์อ่ะ
ไม่ชอบอะผมเกลียดมากเลยอะ
มีเฉยเลยมีเนย
นะเหมือนสีแดงพี่อะ
เปิดมาด้วยสีฟ้ากับสีแดงนะครับตอนนี้ <coughs> มาดูกันว่าใครจะไม่มีสีอะไร
ใจเย็นนะพี่
กูนี่ไม่มี
เอาน้องไม่เป็นสีแดงแล้วน้อง
ก็เนี่ยไอ้สัตว์ โอ้มีแล้วก็มีแล้วไงเนี่ยก็เพิ่งมีเนี่ย
อ๋อ
เริ่มต้นได้ดี10ใบไปก่อน
ต้นเกมไม่มีสีแดงเลย
วิ
เข้าทางว่ะเข้าทางพี่ไอหรือเปล่าเข้าทาง
ไม่
เออตาแว
ไม่ว่ะ
สีเขียว
หรือเปล่า
สีเขียวไม่มีเหรอ
ไอ้โค้งเมื่อมีสีเขียวด้วย
จ้องจะเล่นคุณ
สีนี้ดูขาดแคลนนะ
ก็เหี้ยเลยพี่ไอ
สีเขียวขาดแคลน
พี่ตาก็ไม่มี ไม่ต้องเล่นไม่ต้องพูด
เอาโอ้โห
โอ
พี่ขออีตาหนึ่งไหมพี่ขออีตา
้ ตาเลย
เอาว่ะเอาว่ะ บาย
ผมไปนอนก่อนนะพี่ ผมไปนอนละ
มึงเนี่ยนะไอ้วินเป็นคนยังไงเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้ยเอาว่ะเฮ้ยสีเขียวไม่มีกันสองคนเลยนะ
ใช่ พี่เป็นคนยังไง
ใช่ มึงเป็นคนยังไงเนี่ย
สีเขียวไม่มี สีเขียวไม่มี
สีเขียวมีสองคนแล้วกูเล่นเลยแล้วกูเล่นก่อน
สีเขียวขาดแคลนอ่ะ โอ้ย สามตาแล้ว
เฮ้ยย้อนกลับว่ะยังไงแล้วไม่ต้องเล่น ยังนั่งเฉยๆเลยตอนเนี้ย
ดีนะไม่ได้เล่นนะ
ไม่ไงก็ รอเหลือใบเท่ากันกับน้องมึงจะรีบเหรอมึงเหลือ5เนี่ยเขาพี่เขาเหลือ6 7กันเนี่ยมึงเหลือรอก่อนดี เนี่ยพี่เหลือ5เท่ามึงแล้วเนี่ยได้เล่นแล้วเนี่ย
โอเคไม่ต้องพูดสามตาทิศ
เยี่ยมจริงๆเอาเพื่อน
เอาแล้วว่ะ
เอาไป
มาว่ะบวกเพิ่มพี่ตังบวก2เลยครับ
พี่ถ้าผมลงใบนี้ไปเขาจะด่าผมป่ะพี่วิน
เหี้ยกูลงอะไรดีอ่ะไปเลยด้วยกัน
เออพี่รอดูนะพี่ถ้าผมลงอันนี้ไปแล้วผมก็เอา
นี่อีกแล้ว
เฮ้ยพี่ไอจั่วทีเดียวเลย
เฮ้ย
พี่ตังมา <laughs> พี่ตังเอ้ยพี่ตังมีเลขว่ะ
โอ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราคุยกันได้พี่
ชิวชิวชิวอุ้ยอุ้ยมึงไม่ต้องหัวล้อแบ็ค สีเขียวไป
โอ้เป็นสีอื่นบ้างดิมึงเรื่องสีอื่นบ้างดิ
อุ้ยแบ็ค7แล้วน้องแล้วกูผู้เล่นแบบผู้เล่นก๊อตอ่ะ
พี่
โอ้
ตอนเนี้ย
มามวยกับผมอะพี่เล่นกับผมแบบพี่มีใครสลับอีกฝั่งหนึ่งไหมผมไม่อยากต่อเขาแล้วอะ
ย ใจว่ะ คุณเหนื่อยใจ้ว่ะ
โอ มาแล
ไป้แล้วเหมาหมดตู้
ว
เหนื่อยใจว่ะ
เดี๋ยวรอดูพี่ตังจะเท่าไหร่หรือมีหรือเปล่าเอ้ยมีเลขว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ตังมีเลขพี่ตังมีเลข
ไอ้เหมาหมดตู้
อุ้ย
ไม่มีสีแดงเหรอ
ทีเดียวได้เลยโคตรดวงดี ดวงอย่างมาพี่ตอนเนี้ยยังไงครับแบ็ค
สีแดงไม่มี
อุ้ยแบ็คมีสีแดงแบ็คมีสีแดงพี่ มีสีแดง ตอนนี้ผมจำ2สีเลยเขียวแดง
ได้ไม่มีสีแดงอ่ะเอาไปอีกที เอาไปอีกทีหนึ่ง
ก็ดีอ่ะ
ไปทีหนึ่ง
โดนแล้วมึงแบ็คโดนแล้วเฮ้ยหายแล้วไอ้เหี้ย
เอาวิน
ไม่
อะไรอะพี่ขอโทษ
ตังมีสีแดงหรือเปล่าพี่ตังน่าจะมีมี
เอาไป
เฮ้ย
เลขอะไรวะเลข9
อุ้ยโทษทีพี่ผมมีว่ะพี่สีเขียวอ่ะพี่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าสีเขียว
เลข 9 พี่เขียวเหมือนกันว่ะ
สีนี้อีกแล้ว
พี่
ชวนมาเร็ว
ตังมีป่ะเพื่อน ตังก็ไม่มีสีเขียวไอ้สัตว์
สักนิดสักนิด
ตอนนี้เราควบคุมแล้วตอนนี้เราควบคุมเขาสองคนไว้แล้วเว้ย
ใช่พี่เลยใช่แล้วก็คุมทั้งแมปเลยพี่
บูริชิต บูริชิต
หุยหุยโอ
โอ้
เอาไปเพื่อนอีกทีแล้วกัน้นะ
ตอนนี้เขาชนะกันหมดแล้วนะยกไปเป็นมึงนะแบ็คตอนนี้
ไม่ต้องพูด
เอ้ยเอาว่ะย้อนกลับมีสีฟ้าป่ะเดี๋ยวจะไม่มีอีกสีหนึ่งหรือเปล่า
นี่มันมีสีฟ้า
ฟ้าเหรอ เอาไปเพื่อนอีกรอบไป
บีว่ะ ยังไงพี่ตายังไงบีสีฟ้าหรือเปล่านะครับ บีนะครับ
เอาไง
อุ้ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วน้องปั๊บ
เอ้
นี่ไง
ยสวยพี่
บีหรือเปล่าบีมีสีเขียวแบบมีสีเขียวอีกว่าแบ็ค
มีอะพี่เต็มคาราเบลเลยถ้าพี่เอามาให้ผมอะ
เอาไปเพื่อน เอาไปอีกสอง
ถ้าพี่เปลี่ยนมาให้ผมผมจะเต็มคาราเบลให้พี่เลย
จัดไปจะไป
โอเคพี่แต่พี่ไม่เอาผมเอาเองนะ
ไม่พี่ไม่บี reverse ให้มึงแล้วไอ้สัส
เฮ้ยเขาเอาเองพี่เขาเอาเองพี่
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วกู
อุ้ย อุ้ยอุ้ยสีเขียวเหรออุ้ยโทษทีพี่
พี่ไอจะแย่หรือเปล่า
แม็กแต่พี่มีเลขว่ะ
โอ้โหเขามีเป็ดโอ้ย
พี่ไอมีเลขนะครับ พี่ตังน่าจะมีสีแดงนะมีเอามีเลขไม่มีสีแดงเหรอ เอาสีแดง เล่นพี่ตังก่อนแล้วกันพี่ตังเหลือน้อย
สีเขียวพี่
โอ้ย
โอ้
เอ้า
เหี้ยบอกสี่ใบ
อู้
โอ้โห
อู้พี่ตังมีสีเขียวหรือเปล่าไม่มีเอาละครับมาดูว่าได้เท่าไหร่6
โอ้
7 7ใบโอเค
เฮ้ยเขามีพี่สีเขียวพี่สีเขียว
เดี๋ยวใช่ไป
สวยพี่สวย
ชื่อโอ้ยสัตว์
เฮียจัดเอาแม็กมึงเปลี่ยนทำไม
ไม่มี
เฮ้ยสีเขียวเมื่อเดี๋ยว
หมดเลย พี่ความสนุกเราพอกันแค่นี้นะ
ไป
สรุปแม่งไม่มีเขียวอยู่3 คน
เฮียเรากูจะลงอะไรดีวะ
น้อง พี่มีแดงนี่หว่า
บีทำไมบีแค่ลังเลเฉยเลยเนาะ
โอ้ดิเชส
ไอ้แบ็คไม่มีแดงใช่ป่าวะ
ใช่ผมไม่มีแดงพี่
ใช่
เอาเพื่อนไปสองแล้วกันนะ
แต่ก็โดนหมดตอนนั้นนะไม่มีแดงอ่ะ
บวก2โอ้โหแล้วกูต้องจั่วหรอวะ
เฮ้ยอุ้ยเรา
ไป
มาแตะกอง
เพิ่มไป
โอ้ยโอ้ย
แดงไม่มีด้วย บวก2จัดไป เออ
แดงไป
ไปก็ แดงมา
มันขัดหูขัดตาจริง
ไอ้เหี้ยถ้ากูมีสีนี้นะ ไอ้เหี้ย
ไม่มีสีแดงเหรอน้อง
<laughs> แดงไม่มี
อยากได้ว่ะไอ้เหี้ย
น้องไม่มีสีแดงเหรอน้อง
อยากได้สีเขียวอ่ะ
น้องไม่มีสีแดงเหรอน้อง
โอ้ยทำไมเยอะจัง
โอ้ แล้วฟ้าประทานมาฟ้าประทานมาให้
แม่งไอ้กูอยากจะเตะฟ้าจริง
สีเขียวไม่มีสักคนเลยสัตว์
เอาว่าเอาเลยเว้ยพี่ไอก็ไม่มีพี่ตังไม่รู้จะมีหรือเปล่านะเพราะว่าเขาเพิ่งจั่วไป
เจ็ด มีอยู่ไม่เยอะ
บีว่ะลุ้นพี่ตังนะครับว่ามีหรือเปล่า
เลขห้าไม่เอาเลขห้าเลขห้าเออ
อุ้ยมีเลข5เฉยเอ้าเอาไงดีวะ
อย่า
พี่เปลี่ยนสีให้แล้วกันเนาะ
เพื่ออะไรอ่ะพี่เพื่ออะไรอ่ะ
เออ นี่ก็มีเนี่ย
ไพ่มึงเยอะมึงหยุดเล่นก่อนละกันนะเพื่อน
<laughs>
ไอ้วินเล่นก่อนละกันนะ
เงย
เล่นอะไรอ่ะผมจะเล่นอะไรไม่มีอะไรให้เล่นมีแต่ลงสีเลยเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับ
แบ็คมีอะไรเปล่ามีบวก4มีอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
<laughs> ไปหมดแล้วใจเย็นพี่อย่าเพิ่งบวก
สีแดงพี่ตังน่าจะมีนะสีแดงเนี่ย นั่นว่าละ
โหมันมีว่า
แต่พี่ยังไม่มีพี่วิน
อุ้ย
เฮ้ย
เอามีเลขอยู่
ขอบคุณ
ผมว่าพี่ไอเล่นได้ละตอนเนี้ยมีสี
โอ้
ไม่ต้อง
ฮิ
ย
เล่น
ฮิ
เฮ้
มึงไม่ต้องเล่น
ฮิพี่วิน
กูมีบวก4 2ใบเนี่ย
ไป
วนกลับไปดิกูจะเอาไอ้เนี่ย
ใจเย็นก่อนเพื่อน
พี่ต้องวนเองว่ะ
ผมมี
เหรองั้นกูหนีก่อนละกัน <laughs> กูหนีก่อนละกัน
อะพี่
หนีอะไรมึงอาจจะโดนมึงทำเนี้ย
เอ้าพี่วนให้ตัวเองแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยกูลืม
เฮีย
แอมแอมแอมฮิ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 
เอ้า
เฮ้ย
ขอบใจมากแบ็คที่ช่วยพี่ไว้
เฮ้ย ไม่มันไม่มีสีมันมีแค่นั้นนะ
ไม่
<laughs> มันก็ต้องลงแค่นั้นนะพี่
เอาไม่มีสีแดงเหรอพี่ชาย้
เฮ้ย โอ ย
อุ้ยพี่ชายไม่มีสีแดงอุ้ย
ไม่มีสีแดงเหรอไม่มีเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยไอ้แบ็คไอ้เหี้ยไอ้แบ็คเหลือเดียวแล้ว
เดี๋ยวผม stream ให้ดูพี่ว่าผมเหลืออะไรผมคือแบบผมให้พี่ดูเลย
ไอ้เหี้ยกูว่ามันเป็นไพ่ที่มันชนะได้เลยอ่ะดูทรงแล้วนะ
ไม่ก็ไพ่แบบเลือกสีอะ
ไอ้เหี้ยใช่เหรอวะแบ็คได้ชนะหรือเปล่าชนะหรือไม่ชนะหรือไม่ ชนะโอ้เรียบร้อยมีไพ่สี
สุดท้ายกูก็ชนะ
สรุปเสมอหมดใช่ไหม
อะไรกูชนะ 2ว่ะ
เหลือหมดทุกคนพี่
ไม่นับชนะสองไม่นับชนะนับแค่หนึ่ง
เออว่ะ
<laughs>
เรานับแค่หนึ่งแค่นั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่ตังชนะสองตอนไหนวะกูลืม
เออใช่หนึ่งพี่ชนะหนึ่งถ้าสองเราจะไม่นับเลยถ้ามากกว่าหนึ่งเราจะไม่นับก็คือ100,000นี่ก็คือแบบว่าก็คือคะแนนเจ้ากันก็คือไม่มีใครได้
เออ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว